สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
<laughs> วันนี้จะมาต้มไอ้ปลาช่อนจ้ะนี่จ้ะ ปลาช่อนจะนี่กาดนาเวนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เครื่องเมลี่ก็ ต้มไอ้เป็นหัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบแล้วเด้อจ้ะทีนี้ก็อันนี้ก็เป็นพริก ที่เมลี่ โขลกไอ้ก็กระเทียมแล้วก็ขมิ้นเด้อจ้ะจะใส่ลงไปเลยเด้อจ้ะ น้องแก้มเอ้ยยายลืมเอาช้อนมาให้ยายไปลูกไป ช้อนยายน่ะลูกไปคนเก่งเร็ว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 ยายลืมเอาช้อนมา นี่ใส่ลงไป ตามด้วยผงนัวเนาะจ้ะเนาะปลาเยอะอยู่จ้ะ น้ำใสหรือน้ำแดงลูกนี่โอ้ย น้ำปลาจ้า
นี่จ้า
ไม่ใช่จ้า
ช้อนอันไหนแล้วคะ
อ้าว
เชื่ออันนี้ไหมคะ มันยังไม่
ตามด้วย
แล้ว
ปลาจ้ามาลูกมา
มันยังไม่ได้หรอ ค่ะ
จะเทลงเดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่ยาย
ร้อน
หน้ามันเดือดได้จากปลา หัวใหญ่ๆเลยจ้ะ สองโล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 ครึ่งจ้ะถึงป่ะ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยจ้ะดูดู โอ้ย เต็บเต็บเต็บจ้ะ เด้อคนมากินตุ่มปลากัน ลูกโยเด้อจ้ะเด้อนี่แต่ว่าเมลี่น่ะคือจิต ไม่ได้กินนั่นลูกจ้ะนี่เมลี่ทำที่แบบกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรกันตั้งแต่ตอนเที่ยงเลยจ้ะ อ่านี่ก็รอให้เดือดก่อนเนาะจ้ะเมลี่ยังไม่คนดอกจ้ะจะให้มันเดือดก่อนจ้ะ อ่าเดี๋ยวค่อยดูตอนเดือดเดี๋ยวเมลี่จะใส่ไหลใส่ไหลเด้อจ้ะเด้อ เออนี่ก็เดือดแล้วเด้อจ้ะนี่เดือดอัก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 เลยนี่ ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็มีไอ้ต้นหอมก็ไอ้ใบผักชีจ้ะ ใส่ลงไปเลย อันนี้เป็นต้นหอมใบผักชีเด้อจ้าไม่ใช่โหระพาแม่ลีดอกนะจ้าวันนี้ จะวันวันนี้จะต้มให้เป็นเอาบีบมะนาวเอาจ้ะ เด้อคอยมากินข้าวกับน้องโยเด้อจ้ะเด้อเสร็จๆนี่ปลาชนตนใหญ่ๆเลยจ้ะดูดู กินข้าวกับน้องโยเด้อจ้ะเด้อ
สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ๊ะ นะจ๊ะหลังจากที่ว่าพี่โยกลับมาจากทำงานแล้วนะจ๊ะแมรี่ก็ ต้มปลาช่อนไปให้นั่นนะจ๊ะ แล้วก็มีห่อหมกดาเหลือไปให้สองห่อนะจ๊ะ ก็เลยพี่โยเลิกงานมาสองทุ่มเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะก็ต้องมานั่งกินข้าวคนเดียวนะจ๊ะ พี่โยแกะห่อหมกกันนะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะห่อเดียวก่อนนะจ๊ะเพราะว่า นั่นถ้า เดี๋ยวถ้าแกะสองห่อแล้วจะกินในหมดนี่โอ้น่าอร่อยนะจ๊ะ ห่อหมกฝีมือแม่ลีนะจ๊ะสงสัยห่อไปให้น้องนี้ไป โรงงานอีกนะจ๊ะ มันจะเป็นห่อหมกหน่อไม้นะจ๊ะ แล้วก็นี่จ้ะ นี่ ต้มยำ ปลาช่อนที่ว่าแมรี่ ให้น้องแนนถ่าย เอาไว้วิธีการทำต้มยำนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยจะ บีบมะนาวเอาด้วยจ้ะ โยขออนุญาตชิมน้ำก่อนนะจ๊ะแบบเปรี้ยวได้ทีหรือยังนะจ๊ะ โยก็ลืมเอาถ้วยมาตัก น้ำซุปสูตรนะจ๊ะ แซ่บจ้ะ อร่อยนะจ๊ะนี่ มีแรงเลยจ้ะนี่ ทำงานกลับมานี่เนี่ยมากินต้มยำปลาช่อนก็เหมือนยังร้อนๆอยู่ด้วยจ้ะนี่เหมือน นี่ก็ห่อหมก ห่อหมกหน่อไม้ ใส่เครื่องในไก่ของเมลี่ด้วยจ้ะนี่ ตอนนี้เสียงว่าทำก๋วยเตี๋ยวกินกันได้ <laughs> แต่พี่โยไปทำงานก็ไม่ได้กินนะจ๊ะนี่ ห่อหมกก็รสชาติอร่อยดีจ้ะเผ็ดอร่อยดี ปลาช่อนก็ตัวใหญ่ดีจ้ะนี่นะ นะจ๊ะพี่โยถ้ากลับมาค่ำหรือว่าเลิกงานมา ดึกก็ได้มานั่งกินข้าวคนเดียวนะจ๊ะ แมรี่ก็น้องแน่ ทำกับข้าวไว้ให้เลยจ้ะ แต่พี่โยก็ได้มานั่งกินคนเดียวอย่างนี้แบบนี้ตลอดนะจ๊ะ หมกแมรี่นี่กินเมื่อไรก็ ไม่เบื่อดอกเด้อจ้ะนี่นะ ยำปลาช่อนแซ่บๆจ้ะ แล้วทีนี้ต้องเอาก้างออกได้ด้วยจ้ะก้างเชียงชิ้นใหญ่ วันนี้แมรี่ก็ยังไม่นอนจะยังนั่งดูทีวีอยู่ในบ้านนะจ๊ะทุกที่มานี่บางทีแม่ก็จะเข้านอนก่อนแล้วนะจ๊ะ ถ้ามีต้มยำ อะไรนี่คือส่วนมากจะเน้นกิน สดน้ำเลยจ้ะ ภาษาโคราชนะจ๊ะสดน้ำหรือว่ากินน้ำนี่เด้อจ้ะ กินน้ำต้มยำ แต่ปลาช่อนก็ดีหน่อยจากก้างไม่ค่อยเยอะเท่าไรแต่ว่าก้างก็เป็นชิ้นใหญ่แล้วก็จะสามารถ เห็นแล้วก็เลือกออกได้นะจ๊ะ นี่กับข้าวอร่อยทั้งสองอย่างเลยจ้ะ สองทุ่มครึ่งนะรถก็ยัง พลุกพล่านอยู่ในจ้ะบ้านพี่โยเนี่ย ยกใบยอมาเลยจ้ะ โยชอบกินใบยอจะถ้าใบยออ่อนๆนี่จะอร่อยนะจ๊ะ อันนี้ก็ดีนะพี่โยตัดสินใจแกะแค่ห่อเดียวนะจ๊ะเพราะว่า ไปกินมาเขาจะหมดจานแล้วจ้ะ ฝนบ้านพี่โยก็ไม่ค่อยตกเลยจ้ะตกไปปอแบบไม่แรงนะจ๊ะ เห็นแต่กะที่อื่นเขาลงว่าฝนตกน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยจ้ะโอ้พี่โยยังไง ให้มาตกบ้านพี่โยเรื่องนี้จ้ะนี่นะ ปลาช่อนตัวใหญ่แม่ หั่นเป็นแว่นแล้วก็ต้มยำนะจ๊ะ แซ่บเด้อจ้ะ ยังเด็กหน่อยไปดึงก็ยังขับรถ สนุกสนานอยู่นะจ๊ะ หาสองทุ่มครึ่งเลย อร่อยจ้ะพี่โยงใส่จะมดถ้วยนี่พี่โยงไงก็ขออนุญาต สดน้ำในชามนี่เลยนะจ๊ะนี่ เอาช้อนกลางไปเลยเพราะว่าอันนี้พี่โยกินหมดแน่นอนนะจ๊ะนี่ไม่ได้กินได้ไปกินกับใครต่อนะจ๊ะก็เลยเดี๋ยวแต่ก็เอาชามไปล้างเลยนะจ๊ะ ต้มยำแล้วก็บีบมะนาวเนี่ยแซ่บจ้ะ วันนี้พี่โยไปทำงานก็เลยไม่ได้กิน ก๋วยเตี๋ยวเขาด้วยจ้ะนี่นะ วันสุดท้ายก็หมดถ้วย จ้ะ อืม หมดเลยเด้อจ้ะนี่ อร่อยสุดยอดเลยจ้ะนี่ อืม พี่โยกวดกลางมันก็จะจะเอาชามไปล้างมันจะ ห่อหมกก็ เดี๋ยวจะพี่โยไม่กล้าแกะ หมดสองห่อเพราะว่า กว่ามันจะเหลือจะทาพี่โยแกะนี่คงจะกินไม่หมดแต่ว่าอร่อยอยู่จ้ะนี่แต่มันมีมันนี่กับข้าวมันแบบว่า สองอย่างก็เราอย่างสองอย่างจะก็เลือกกินไม่ถูกแต่ว่าก็ ต้มยำปลาช่อนนี่ก็หมดไปหนึ่งถ้วยนะจ๊ะแล้วก็ห่อหมกนี่หมดไปหนึ่งห่อนะจ๊ะ เอาละจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จ้ะก็เหมือนเดิมนะจะพาเราจะเลิกงานมาก็พา เอฟ ซี มานั่งกินข้าวมานั่งพูดนั่งคุยกันนะจ๊ะพี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า